ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักแขนเสื้อ ความยาวของแขนเสื้อเราถักได้ตามชอบนะคะ แล้วก็ขอบไม้นิดใช้ไม้นิดเบอร์เดิมเป็น4 มิลเพราะไม่ต้องการให้ขอบมันกระชับมาก ดูวิธีถักในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF167 เสื้อนิตติ้งถักจากคอขยายลายลายใบไม้ EP นี้จะเป็น EP 9 ค่ะ ข้อมูลใน EP 9 นะคะ เราจะมาถักแขนเสื้อ แล้วก็เก็บริมแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อที่เราพักไว้ด้วยไหมต่างสีนะ ให้เราตัด พอเราตัดเสร็จแล้วนะ ปมมันจะไปอยู่ฝั่งด้านนี้ เราก็ค่อยๆเก็บห่วงขึ้นมา อันนี้พี่เมย์เก็บขึ้นมา 2 4 6 8 8 ห่วง แล้วก็ดึงตัวนี้ลูปออกมานะคะ เราจะใช้เทคนิคการถัก Magic Loop ก็คือการใช้เคเบิลเส้นยาวถักวงกลมวงเล็ก แล้วตัวนี้ 25 ห่วง พอได้ 25 ห่วงเสร็จแล้วพี่เมย์จะลูปครั้งที่2นี่นะคะ ลูปครั้งแรกอยู่ฝั่งนี้ ลูปครั้งที่2อยู่ฝั่งนี้ ไม้นิดที่ใช้ในการถักจะเป็นไม้นิดขนาดเดียวกันกับถักตัวเสื้อก็คือ4 มิล ตอนถักขอบก็จะใช้4 มิลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ต้องการให้แขนมันกระชับมาก พอเราลูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็เก็บต่อ เวลาเราเก็บนะ เราก็ค่อยๆเก็บ ตามไหมที่เราดามไว้ เก็บได้จำนวนเท่าไหร่จดไว้นะคะ เพราะว่าสองข้าง แขนสองข้างเราจะต้องถักเท่ากัน พอได้ครบเสร็จแล้วเราก็จับแล้วดึง เอาไหมดามทิ้ง ไหมดามไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ทีนี้มาดูส่วนนี้ค่ะ ส่วนที่เป็นด้านหลังที่เรามีการเพิ่ม แล้วก็ตรงใต้รักแร้ เราจะต่อไหมเข้าไปนะ ไหมที่ใช้ถักจะเป็น2เส้นเหมือนเดิมค่ะ จุดแรกที่ลง มันจะเป็นด้านข้างนะ พอเราเก็บขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเส้นสั้น เส้นสั้นเราใช้เข็มปักคอสติสนะคะ เก็บได้เลย มันจะได้ไม่เป็นช่องใหญ่ ตัวนี้เราเก็บซ่อนได้เลย ปักคอสติสหรือเข็มเย็บไหมพรมก็ได้นะคะ ตัวนี้ เก็บแล้วก็ล็อกเลยค่ะ เพื่อไม่ให้มันเคลื่อน ถ้าเราไม่ล็อกนะ ตรงนี้มันจะหลวม แล้วก็ถ้าเราไม่เก็บซ่อนปลาย มันก็อาจจะหลุดได้ เก็บซ่อนไปเลย นี่นะคะ แล้วตอนที่เราดึงห่วงขึ้นมามันจะเป็นห่วงปกติ ตรงที่เป็นด้านข้างตรงนี้เราตอนที่เราถักเราสลิปนะคะเพราะฉะนั้นตอนเก็บมันจะมีแนวของมันอยู่แล้ว ถ้าเราสลิปมันจะเห็นลายอยู่แล้วนะคะที่ต้องลง พยายามเก็บให้มันเป็นเลขคู่นะ หารด้วย2ลงตัวเพราะว่าลายริมเราจะใช้ลูกฟูกเล็กค่ะ ถ้าเราเก็บโดยการที่เราถักเพิ่มคอหลังอะค่ะใช้วิธีสลิปอะ มันจะเห็นเลย เห็นแนวที่เราจะแทงลงไป เราจะได้ไม่ต้องแทงแบบมั่วๆลงไปนะคะ ทีนี้ มาดูตรงใต้รักแร้ ใต้รักแร้นะคะให้คุณดูเส้นเป็นหลัก เส้นตัวนี้ นี่ค่ะดูลายให้ออก ลายมันจะลงตามเส้นเลย นี่นะคะ ลายมันจะไม่ฝืนนะคะ ตรงนี้เป็นตรงกลาง ตอนที่เราเพิ่มตรงใต้รักแร้มัน6ห่วงนะคะทีนี้ให้ระวังตัวนี้ ตัวนี้มันจะยาน นี่นะคะ ตัวนี้ถ้ามันเป็นห่วงแบบยานๆแบบนี้นะ ถ้าเราแทงตัวนี้มันจะเป็นช่องใหญ่เห็นไหมคะ ให้เราแทงช่องนี้ ช่องนี้ช่องเล็กนี้ เนี่ยค่ะมันจะปิดช่อง แล้วจุดที่มันจะเชื่อมต่อ คุณดูนะว่าถ้าคุณถักตรงนี้มันจะเป็นรูไหมถ้ามันเป็นรู เรารวบตัวนี้เลยค่ะ รวบ เหมือนกับการถัก K2 together หลังจากนั้นเราก็ชนลาย นี่นะคะ พอเราชนลายเราก็จะใช้เทคนิคการถัก Magic Loop จำนวนของห่วงที่เก็บขึ้นมานะคะหารด้วย2ลงตัวนะ พอเราถักด้วยเทคนิค Magic Loop ไหมมันจะหมดจากไม้ด้านนี้ เราต้องดึงนะคะดึง ทีนี้พอเราดึงเข้าไปนะให้เราระวังจุดนี้ถ้าเราดึงบ่อยๆอันนี้มันจะหลุดได้ ถ้ามันหลุดวิธีซ่อมนะคะใช้กาวตาช้างซ่อมได้แต่ว่ามันก็จะไม่แน่นเหมือนกับตอนที่มาจากทางด้านโรงงานเขานะเพราะฉะนั้นวิธีถนอม พอมาถึงตรงนี้เราใช้ดัน เนี่ยค่ะ ดันเข้าไป ปัดไหมไว้ข้างบน แล้วเราก็หมุน ตอนนี้ไหมอยู่ข้างบนนะคะ ไหมอยู่บนชิ้นงาน เอามือกดไว้ ดึง มันจะลูปสองข้าง อันนี้ข้างที่หนึ่ง ข้างที่สองอยู่ฝั่งนี้ พาดไหมออกมา พอเราพาดไหมเสร็จแล้วเราแทง เพื่อจะถัก knit ถัก knit ไปประมาณสัก 3-4 ห่วงแล้วเราค่อยปล่อยนิ้วโป้งเรา ตอนนี้นิ้วโป้งเรากดเคเบิลไว้ เนี่ยค่ะ ถ้าเรากดไว้ตรงนี้มันจะไม่กางออก เราก็จะถักด้วยลาย knit พี่เมย์จะถักด้วยลาย knit วนไปวนมาแบบนี้นะคะ ทั้งหมดจำนวนทั้งหมด15แถว ลาย knit ธรรมดาค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักลายริม เราจะถักด้วยลาย knit นะคะ สูงขึ้นมาตามชอบนะคะ อันนี้ทั้งหมด15แถว แล้วเราก็จะใช้ไม้ knit เบอร์เดิมนะคะ4มิล ถักลายริมค่ะ จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น เราจะย้าย marker ขึ้นมา ลายมันจะเป็น knit back นะคะ ส่วนลาย purl ค่ะ purl จะเป็น purl front knit back purl front knit back purl front แบบนี้นะ ตอนที่เราเริ่มด้วยลาย knit นะคะ พอตอนจบมันต้องจบด้วยลาย purl ถ้าจำนวนห่วงของเราทั้งหมดมันหารด้วย2ลงตัว ถักสูงขึ้นมา ทั้งหมด6แถว เดี๋ยวเราจะมา bind off ค่ะ ถ้าเราขึ้นด้วย knit นะคะ มันจะต้องจบด้วย purl knit เป็น knit back purl เป็น purl front แล้วเราก็เลื่อน marker แถวที่2ตรงไหนเป็น knit ก็ถัก knit นะคะ ตรงไหนเป็น purl ก็ถัก purl purl จะเป็นการถักธรรมดา แต่ knit จะแทงไปแบบนี้ แทงไปตรงกลาง ไปข้างหลังนะคะ knit back purl front ค่ะ ความสูงตามชอบพี่เมย์จะถัก6แถว อันนี้เป็นแถวที่2ลายลูกฟูกนะคะ พี่เมย์จะถักทั้งหมด6แถวนะ เวลานับลายตัวนี้1 2 3 4 5 6 6แถว พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะตัดไหม วนรอบ2รอบครึ่งนะคะ แล้วก็ใช้เข็มเย็บไหมพรม จะเป็นหน้าตาแบบไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้ไหมมันจะอยู่ด้าน purl เห็นไหมคะ 2 1 2 3 4 5เราจะต้องจบให้ได้6นะคะ ตัวนี้6ลายที่เราเริ่มมันจะอยู่ตัวนี้ หลังจากนั้นก็ตัดไหมพอตัดไหมเสร็จแล้ว ลายเราตอนนี้มันจะอยู่ที่เพอเราจะโยงไหมก่อนนะคะ โยงไหมเข้ามายังไม่ปลดนะ โยงไหมแล้วดึงเส้นนี้ค่ะ ดึง ข้างนี้จะไม่ถูกใช้เราจะใช้ข้างเดียวทีนี้เวลาปลดนะคะ knit คู่ knit purl คู่ purl ปลดห่วง knit แทงขึ้น ตอนที่เราปลดช่วงแรกระวังมันจะมาเกี่ยวกับไอ้ห่วงแรกเนี่ยค่ะ ปักไว้ ต่อไปห่วง purl นะคะ ห่วง purl มันจะอ้อมข้ามด้านหลังออกมาช่องนี้ แล้วเบี่ยงลง purl แทงลงไหมไปข้างหลัง knit ค่ะ ปลด knit คู่กับ knit อย่าตึงมากนะคะเพราะว่าตอนใส่มันจะทำให้เสื้อรั้ง ตัวนี้พี่เมย์ไม่ได้เปลี่ยนเข็มนะคะไม่ได้เปลี่ยนไม้ knit ไม้ knit ใช้4 มิลเหมือนเดิมเพราะไม่ต้องการให้เสื้อมันเข้าเยอะ อันนี้ลาย knit ค่ะ knit แทงขึ้น ต่อไปลาย purl ค่ะ purl อ้อม แล้วก็บิดลง purl คู่ purl ลายก็จะเป็นแบบนี้ ถักวนรอบนะคะเดี๋ยวมาดูตอนที่จบลาย knit คู่ knit นะ knit ไหมจะมาอยู่ข้างหน้า ลาย purl ไหมจะไปอยู่ข้างหลัง ถักไม่ตึงมือ เราจะปลดเรื่อยๆนะคะทีละคู่ knit คู่กับ knit purl คู่กับ purl มาอันนี้มันเป็น2คู่สุดท้ายนะคะ ต่อไป purl คู่กับ purl แล้วมันจะเหลือ purl กับ knit เป็นห่วงเก่านะคะ ทีนี้ห่วงเนี้ยมันจะต้องมาเชื่อมกับห่วงแรกที่เราปลด knit เหมือนเดิม knit นะคะมาคู่กับห่วงนี้ นี่นะ แล้วห่วง purl จะคู่กับห่วง purl ที่อยู่ด้านหลัง แบบนี้ค่ะ มันจะเชื่อมต่อกัน พอมันเชื่อมต่อกันแล้วนะ เราก็จะซ่อนไหมด้านใน ตัว marker เอาออกได้เลย EP ต่อไปนะคะ จะเป็น EP รองสุดท้ายของเสื้อตัวนี้แล้วนะ EP รองสุดท้ายจะเป็นการเก็บคอเสื้อ ไม้นิดที่เราจะใช้เก็บคอเสื้อจะเป็นไม้นิดอันเล็กนะคะ พี่เมย์จะใช้3มิลในการเก็บ เพราะต้องการให้คอมันกระชับ แขนเสื้อไม่ได้เปลี่ยนนะ แขนเสื้อใช้4มิลเหมือนเดิม เราก็บิดไปตามลาย พอบิดมาตามลายมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราสะกิดขึ้นมาแล้วเราล็อก เอานิ้วโป้งกดแล้วล็อกไหม พอล็อกไหมเสร็จแล้ว เราก็ซ่อนปลาย ดันไปข้างหน้าแล้วดันย้อน นี่ค่ะย้อน นี่ แล้วเราก็ตัดปลายได้เลย แขนเสื้อเราได้แล้วนะคะ ถักให้เหมือนกันทั้งสองข้าง แขนเสื้อเราไม่ใหญ่นะคะ แขนเสื้อเป็นแขนเสื้อเล็กๆ งานของเราจะเหลือคอเสื้อนะคะ แขนเสื้อจะเป็นแบบนี้ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนพี่เมย์รายเดือน ใต้คลิปวิดีโอจะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอที่พี่เมย์พาถัก พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ